โอ้โหขาเบิ่มเลยวะ
ไอ้นี่ใครอยู่ข้างหลังมึงอะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ เอานู่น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 อ้าวเรื่องทำอะไรวะน่ะ
ไอ้เด็กถอยออกมา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไอ้นี่ถอยเต้
เฮ้ย ต่อเลยครับนี่คือพิสูจน์ศาสตร์ครับเพื่อนๆ ชื่อคลิปพี่เจ๋งตั้งว่าสัมภเวสี รอส่วนบุญครับเมื่อวันที่2เดือน8ครับผมไปดูประวัติกันครับ สถานที่นี้เป็นเหมือนสโมสรร้างครับที่พี่เจ๋งเคยมาแล้วเมื่อ4ปีก่อนที่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ป่าปกคลุมและเป็นพื้นที่ร้างมาหลายสิบปีละมีคนมาจบชีวิตตัวเองหลายเคสด้วยครับที่เนี่ยนะ เพราะว่าป่าค่อนข้างที่จะน่ากลัวและมีเรื่องราวหลอนๆเยอะแยะมากมายกับสถานที่แห่งนี้ครับ โอ้มีคนมาฆ่าตัวตายในสถานที่แห่งนี้ด้วยเพราะว่ามันด้วยความรกด้วยความคนเข้าไม่ถึงก็เลยเป็นที่ที่หมายปองของคนที่จะมาแบบมาจบชีวิตนะครับและนี่คือพิสูจน์ศาสตร์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอให้พบขอให้เจอขอให้สัมผัสขอให้เห็นขอให้แรงๆที่ดุ
เฮี้ยนแน่นอนบอกเลย
ผมต้องบอกว่าเพราะด้วยเนื้อที่หลายร้อยไร่หรือเป็นพันไร่เนี่ย ควันมันไม่ไปรบกวนใครแล้วเป็นปล่อยทิ้งร้างมาหลายสิบปีไม่รู้เป็นคริสตจักรหรือสโมสรนะพี่นะหรือเอาศพมาทิ้งหรือล่อลวงมาฆ่าหรือมาจบชีวิตตัวเองมีเยอะของครับ
เฮ้ยใช่ศาลไหมเนี่ย
ซากศาลพระภูมิเต็มเลย นี่
ศาลเก่าเต็มเลยว่ะ
เคลมาแล้วเว้ย
กูใช้ชื่อ เฮ้ย
เฮ้ย
กูไม่ได้รู้เลยว่ามีซากศาลพระภูมิเยอะไม่ได้มาเป็น4 ปีกว่าแล้วพี่กู ดู เคลียร์เดี๋ยวกูคุยกับงูให้ดูถือกล้อง
คุยกับงู
เอ็น
อะไร
<laughs>
โห
ไปเฮ้ยไป
เอาเฮ้ย มันเสียงอะไรเฮีย
พี่เจ๋งแกไลฟ์อยู่
ได้ไก่เหรอ ฮะ มันได้ไก่เดียวะ ได้งูได้ไก่ เออโอ้ยุงกัดตายวะอะไร
มันมีงูอยู่
งูอะไรเฮีย
พี่เจ๋ง
อยู่ใต้โคนต้นไม้
ไลฟ์สดทุกวันครับ
ตัวประมาณนี้
ที่ผมรู้นะ
อะไรนะตัวประมาณไหนนะ
ทุ่มหนึ่ง
ประมาณนี้ ตัวเล็ก
ตัวแค่นี้
เดี๋ยว มานี่ดิ อันนี้เอาไม้มาดิเขี่ยมันออกไปก่อน เดี๋ยวสามเฮ้ยปั๊บปั๊บปั๊บ ทีนี้
ทุ่มหรือ2 ทุ่มไม่แน่ใจ
ตาคิวกู
ไลฟ์ในเฟซนะต้องไปดูในหน้าเฟซเขาครับพิสูจน์ศาสตร์
ขึ้นมาสูงนะกระโดดนี่ระวังนะ
เดี๋ยวเราก็จะรู้
มาดิ
โอ้ขาเบิ่มเลยวะ
ไอ้นี่ใครอยู่ข้างหลังมึงอะ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เด็ก
ขาเบิ่มเลยเมื่อกี้ หรือว่าเป็นเพราะซูมวะ
มึงเห็นใช่ไหม
เห็นแล้วข้างนั้น
ขาใหญ่จังวะ
เฮ้ยทำไม ผมเห็นมันมีพวงมาลัยเฮีย
พวงมาลัยที่ไหน
คุณเก่งเขา
จริงเหรอ
จริงครับ
นิกวิ่งดูช่วยกันดูช่วยกันดู เสียวงูด้วยเสียวผีด้วย
เอาไปไหน
กูหาที่ต่ำๆขึ้นไง
เหมือนขาบวมอ่ะเออถูกปัน
ขึ้นอะไรวะตรงนี้
ขาอืดขาอืด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ว้าย
อะไร
ไม่รู้ กูเห็นอะไรทุกอย่าง
คือตัวอะไรวะนี่
อุ้ย
ตกตรงมาไหนตรงมาไหนใช่ไหม
อุ้ยเดินอุ้ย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 
คืออะไรอ่ะ
ไอ้
ดำปีแล้วเมื่อกี้
ห้องน้ำวะ
ร่างมันใหญ่ด้วยวะทุกคนสังเกตว่ามันดูร่างใหญ่ไหม
ไม่เห็นไหมว่า ไม่มีใครยืนอยู่ตรงห้องน้ำแล้วตรงนั้นน่ะไม่น่ามีคนอยู่แล้วกว่าคุณจะเข้ามาเนี่ย มันรกอย่างงี้มันมีรอยแหวก
ดีครับ ก็ป่ามาทึบเลย มีแต่คนบ้าเนี่ยเข้ามา
ผูก ห้อยคอก็มี แต่เป็นน่าจะเป็นส่วนข้างบนที่กูจำได้
เฮ้ยผมไม่เคย
ใช่ไหม
เห็นโลนี้นะของพี่เจ๋ง เฮ้ยอะไรอ่ะ ถืออะไรมา
เฮ้ยทำไมเนี่ยท้อง เนี่ย
มันไม่ใช่นี่ที่มึงบอกมึงเห็นพวงมาลัยใช่ไหม
ใช่ครับ
กูนรก
คืออะไรเนี่ย
จังหวะกูซูมกล้องไปอ่ะกูเห็นพวงมาลัยชัดเลยที่ข้อมือ
เอออ๋อพวงมาลัยที่ข้อมือ
ข้อมือนี่
สองข้อมือเลย
ใช่ไหมเฮียตัวข้อมือ
โอ้
ดวงจิตดวงวิญญาณผีตายโหงทั้งหลาย เฮ้ยพี่ผมบอกเลยตอนนี้ ใจสั่นหนักกว่าเดิมอีก ดวงจิตดวงวิญญาณหากดวงจิตวิญญาณดวงนี้ที่อยู่ตรงนี้เกิดการเสียชีวิตจากเนื่องอะไรผมไม่รู้
คุณธนิต ยังไม่จบครับผมยังไม่จบ
และผมก็ไม่รู้ด้วยว่าพวงมาลัยที่มันอยู่ในข้อมือนะใครเอามาไหว้ พวกมึงเฮ้ยกูไม่เคยไหว้
กูไม่เคยมาเว้ย
มีเศษซากสารพระภูมิอีก พวกมึง มึงได้ยินไหมคำว่า
เฮ้ย
มีกรี๊ดด้วยป่ะ
เสียงข้างบน
นิ่งก่อน หายใจลึกๆก่อน โอเคไหม
นี่เป็นเสียงอะไรวะ
อันนี้ถ้าใครรู้
คอหักหมดเลยนี่คอหัก
เอานู่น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  โอ้โหสโลว์ด้วยว่ะ อ้าวเรื่องทำอะไรวะน่ะ
ไอ้เด็กถอยออกมา
เอาแล้ว
อุ้ยอุ้ยกูล่วงแน่ๆลื่นก็ลื่น
เฮ้ยทำไมต้อง
บ้าเอ้ย
ข้างบนอย่างนั้นนะควรวะ
นี่ครับเดินไปแล้วผมไม่ได้มา4 ปี4 ปีกว่าพี่ location นี้ เอาให้เราไปรู้สื่อกัน อธิบายกันมาสื่อให้เราได้รับรู้ครับ
ฮะ เฮ้ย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 
การสัมผัสการรู้สึกทุกอย่างมันจะเป็นคำตอบมาให้เราได้รับรู้ว่าดวงจิตดวงญาณดวงนี้
นู่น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  โอ้ โหโอ้โหสูงจัง
มึงเป็นอะไรตาย
ฟู
มันบัฟเลยวะ
เพราะถ้าเกิดดวงวิญญาณมึงเป็นแบบเนี้ยมึงถึงไม่ได้ไปผุดไปเกิดไงมึงถึงเป็นสัมภเวสีเฝ้าอยู่ที่แต่ตรงนี้
อะไรตายวะ
พักหลังๆพี่เจ๋งมีแต่หลอนๆทั้งนั้นเลยวะ
เสียวข้างบนมา
นิกตั้งสติ
ครับ
มีคาถาก็ใช้ที่มึงอุ่นใจแล้วกันเดินไป เฮ้ย
อุ้ยมาจุด
มึงอยากตายไหมใช่ไหม
ใช่ โมซากโตโตโตมาซาโมซากโตโตโตมาซา
โอ้ยช่องหน้าต่างก็หลอน
โมซากโตโตโตมาซา สังชีวิมาสพันโก ท้าวเวสนุพุทธายะ
เดินไป
ท่องคาถาไม่ถูกเลย ไม่เอาเราท่องนี่
นู่นนู่นนู่น
นี่หายใจลึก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 เฮ้ยเฮ้ยหายใจลึก
ตรงนั้นต้องมีอะไรแน่เลยวะผีชอบเดินอยู่แถวๆตรงนั้น
กูคิดว่ามันมีอะไรพุ่งมา ลึกมาแล้ว
พี่เจ๋ง
เดี๋ยว
ไปตรงจุดที่มันเดินเลยมันจะได้อาจจะ
เมื่อกี้มันมีใครพุ่งมา
ขอความช่วยเหลือจากตรงนั้นก็ได้เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไอ้นิกถอยเต้
โอ้โห
ไม่เป็นการฟ้าบาเดียว
มันช่วยอะไรได้บ้างเนี่ยกระถามึงอะ
ก็หมดท่องแล้วโมทากโตโตโตมาโมทากโตโตโตมาโมทากโตโตโตมาสากีมีมาสพันโกลุ
ช่วยให้มันมา
บทเดิมมันเป็นบทเดิมมีบทใหม่ไหม
มาซานุ อาเวสนุ ผมเสริมแล้ว ขัดจังหวะเลยโอ้โหท่องไม่ถูกเลย
มันมีอะไรที่ใช้ได้จริงบ้างไหม
อันนี้จะใช้ได้จริง
เริ่มโมโหแล้วโอ้ยตรวจโอ้โหมือดำปี
ใช่เต้ใช่เต้
โมทากโตโตโตมาซาโมทากโตโตโตมาซาโมทากโตโตโตมาซา
นี่ไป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 เอาที่มันใช้ได้จริงบ้างดิวะ
มันใช้ได้ทุกคนนั่นแหละ
โอ้โหทุกวันกูก็โดนพวกคาถามึงไงเอาจริงๆดิ
ก็มันตื่นเต้นบางครั้ง
ภาษาเรียกผี
ไป
มันพูดไม่ถูก ก็ถาม เฮ้ย
อะไร
ไอ้ร่วงวะ
เอ้ย ไอ้นิก
เฮ้ยมีเสียงร้อง นี่ไงอุ้ยอุ้ยอยู่ข้างบนเลย
อะไรวะร้องทำไมว้าย
โอ้ โหอยู่เอ้ย
อย่าลัน
แล้วมึงจะร้องทำไมอ่ะ
ก็ชอบลันไม่อยู่ข้างบน
กูไม่ได้ลันกูยืนอยู่กับที่
ไม่ลันเลยมือลันไหมนี่
ดันลันนั่นคือวิ่ง
มือลันไหม
มือลั่น
กูลันมือกูใช้มือลันมึงก็ได้
เมื่อกี้ผมเห็นเฮียเห็นแล้วใช่ไหม
ใช่ กูไม่ได้โกหก
ใช่โอ้โห
สู้เว้ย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 
เอา แล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
สังสีมีมาสะพัน
สู้เว้ย
โอ้กูท่องไม่ถูกจิกหมดเลย
มึงสติดิสู้เว้ยเดินเข้าไป
เชิดก็รอไอ้นี่ร้องเรือกรีดโอ้โห โอ้โห
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอยู่กูดูเองก็ได้
อันนี้พี่เจ๋งรอนิกสวดมนต์
จะมีใจแตก
เฮ้ยกูดูเองอยู่กูอยู่กูอยู่กู อยู่กู อยู่กูอยู่กู
เฮียไม่เป็นผมอ่ะ มันจะจ่าเลย
กูเข้าใจ แต่มึงต้องตั้งสติการที่เราเข้าสู้มันได้ยิ่งดีมึงเข้าใจไหม
วันนี้ผมรู้สึกไม่มีสติ
โอ้โห
วันนี้ผมรู้สึกไม่มีสติ
โอ้โห พี่เจ๋งพี่เจ๋งโอ้ โห โอ้ยช็อตนี้ต้อง VAR ครับไม่ VAR ไม่ได้เลยครับช็อตนี้ โอ้โหสุดยอด
เฮียไม่เป็นผมอ่ะ
รับชมอีกรอบหนึ่ง
มันจะจ่าเลย
กูเข้าใจ แต่มึงต้องตั้งสติการที่เราเข้าสู้มันได้ยิ่งดีมึงเข้าใจไหม
วันนี้ผมรู้สึกไม่มีสติ
เอ้ยโอ้โห
วันนี้ผมรู้สึกไม่มีสติ
เอ้ย
เงาอะไรกับกูได้หรอวะ
มึงจะเอาอะไรกูหนาวะ
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยชัดเลย
ทั้งพี่เก่งทั้งผีเลยไง นิกบอกอะไรก็กู
กูเรียกมึงมาดิแน่จริง ไม่เงียบดิ เงียบ
เดินไปเดินไป
เงียบ
มึงโอเคไหม
โอเคโอเคตอนนี้
ไป อะไรวะเนี่ย ไอ้นี่ ดูนี่ดิ ก็ถ้าเกิดว่าเอามาไหว้มันนะกูก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าสิ่งที่มึงทำให้กูกลัวนี่นะฮะ ระวัง หน้าไหนไหน
อืม
โอ้โหโอ้โห
จะทิ้งผมดิ
เฮ้ย ทำไมเมื่อกี้มันสูงยาวหรือ
ใช่
เปรตวะความสูงมันถึงประตูเลยอะ ไป กูระแวงนี่ตั้งสติแล้วมองให้ดีๆ ไป ไป
เออพี่แหม่มไปไหนเนอะ
โอ้โห
ไม่น่าว่างพี่แหม่มน่าจะไม่ว่าง
มันใช่มุกไหม
กูไม่รู้
แต่มันแก่งนะ
มันแกว่งอยู่วันเดียว
มันแก่งนะ
ทำไมแกว่งอยู่อันเดียววะ
ก็ไม่ต้องเป็นมิตรกันหรอกมึงกับกูดวงวิญญาณ ติดอันนี้นะไม่มีที่กั้น ถ้าจะวิ่งมันอาจจะลื่นถ้าลื่นแล้วคงทรงตัวไม่อยู่ตกลงมาได้เข้าใจไหม
เห็นเคยเห็นแล้วนี่เคยเห็นแล้ว
ตั้งสติถ้าจะวิ่งให้มีสติแต่อย่าวิ่งดีกว่า มากับพี่พี่ไม่รู้ข้างบนมีอะไรเหมือนกัน เพราะนี่ถ้าดิ่งลงไปเนี่ย นู่นเลยโอ้ เฮ้ย มันมีความหมายว่ะ ไม่ใช่
ก็นี่แหละมันมีความหมาย
มันมีความหมาย
ที่เขายืนอยู่นี่ไงเฮีย
พี่ แสดงว่า ผมบอกครับว่าสถานที่ตรงนี้ นี่เกิดนี่อ้าว
มีคนมาไหว้ไงมีพวงมาลัยในข้อมือ
เฮ้ยสถานทูตโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว หายใจลึกไปเดินไป อะไร นี่ตั้งสติมันไปนี่มานี่
ห้องน้ำเฮีย
อะไร
ห้องน้ำ
ถอยมานี่ก่อนนิกถอยมานี่ก่อนอันตราย มึง ตั้งสติ
เป็นห้องน้ำ
เฮ้ยอะไรวะนะ
อะไรเนี่ย
นิกสติอย่าวิ่งผ่าน ข้างบนมันอันตรายว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร นิกลงมานี่ นิกกูกลัวอันตรายกลัวพลาดตกนิกบางทีดูแลตัวเองนะ
ครับ
กูดูแลมึงยากเลยอะแค่ตัวกูเองตอนนี้กูก็หลุดแล้วไป ให้รู้ไว้ซ้ายขวาหน้าหลังเขาอยู่ตรงไหนเขาอยู่หน้าอยู่ซ้ายอยู่ขวาอยู่หน้าอยู่หลัง
มาอีกแล้ว
เงียบๆดีนี่ เขาก็ฟังขึ้น
กูบอกเลยกูบรรยายไม่ออก
เฮ้ยได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน
นี่ไง โอ้โหทำไมมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆวิ่งเข้ามาเหรอโอ้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆวะ
ว้าย นี่ อุ้ย ไป
ได้ยินไหม ได้ยินไหมเสียงร้องจากตรง
เฮ้ย โหอยู่หลายจุดจังวะ
เหมือนในห้อง ได้ห้องนี้ มึงดู อ้าว เธอมีหรือไม่มี มีหรือไม่มี
มีไม่มีรู้แค่นี้คนเขาคุย อะไรครับ ร้องทำไม ได้รันได้รัน
ไม่ได้รันไม่ได้รันไม่ได้รัน
ทำไมมีพลังงาน
ไม่ได้รัน
เงา
ไม่ได้
ไม่ได้รัน
เยอะ
รันให้ลูกขาดิ
เงาดำเยอะ
ไม่รันไม่รัน
นี่เดินเข้าไปเดินเข้าไปตั้งสติตั้งสติ
สโมสรอะที่เนี่ย
ผมเชื่อเขายังวนเวียนอยู่ไม่ไปไหน
โนอาก็เคยมาโนอามาก็โดนหนักเหมือนกัน
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
พวงมาลัยลอยลงมาจากข้างบน
เฮ้ย
มันร่วงมาจากข้างบน
มุ้ยสวัสดีครับ
พี่ เฮ้ย มึงเห็นว่ามันร่วงมาเหรอ
ใช่ผมเห็นมันร่วงมา
กูก็ไม่กล้าว้าย นี่แห้งหมดแล้ว นี่ เสียง
เสียงข้างบนนี่วะ
พี่แล้วมันร่วงมาได้ไง ตอนแรกที่มึงยืนอยู่
ใช่
ตรงนี้
ผมกำลังท่องคาถาเรียกก็ผม
ไม่ได้เกี่ยวกับที่มึงเป่าใช่ไหม
เออในพวงมาลัยอยู่นี่
ตอนที่ผมเป่าปุ๊บพวงมาลัยมันร่วงลงมาจากข้างบน
จะอยู่หลังคานะมึงเอ้ย
เฮ้ย ร่วงลงมาอีกแล้ว
อุ้ยอะไรเฮ้ยอะไรร่วงอยู่ข้างบนอย่าบอกนะ
อย่าส่องอย่าส่งขึ้น
อย่านะ
ต้องส่องดิ
อุ้ย อุ้ยอยู่ข้างบนจริงนะเฮ้ย
ไม่ส่องไม่ได้
ขึ้นไปไงวะนะสูงชิเป่งเลย
ไม่ส่องไม่ได้ ไม่ส่องไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย พวงมาลัยมึงจำได้ไหมกูบอกว่าเป็นเหมือนเลเวล หรือว่าพวงมาลัยมันเป็นส่วนหนึ่งที่อะไรทุกอย่างที่เขานั้นแต่เหมือนพอเราอุทิศบุญให้แล้วพวงมาลัยหลุดเขาปล่อยพวงมาลัยหลุด
คุณดวงใจเบาเอาเบาเบา เบาเสียงได้นะ
กูกลัวแต่ไม่กลัวพี่เอาเด้อเจ้าที่เจ้าทางนะถ้ารับรู้นะเปิดทางให้เขาแล้วให้เขาได้ออกไปให้ไปหาญาติพี่น้องไปผุดไปเกิดไปภพภูมิที่ดีอย่าไปให้มันเป็นเวรกรรมซึ่งกันและกันเลย สาธุเด้ออ่ะนี่ขอบคุณเพื่อน เดี๋ยวจะได้ออกจากตรงนี้
เพราะว่าที่นี่โคตรเดือดเลยครับ พิสูจน์ศาสตร์ทุกคนสัมภเวสี รอส่วนบุญอ๋อสัมภเวสีเองเหรอเนี่ยคฤหัสถ์อิสลามเหรออันเนี้ย เฮ้ยไม่ใช่เขาบอกว่าเป็นเหมือนอ๋อเป็นคล้ายๆสโมสรอาจจะเป็น คฤหัสถ์อิสลามก็ได้เพราะว่าโนอามาก็เจอเหมือนผีอิสลามอ่ะยินอ่ะ อุ้ยสุดยอด นี่ก็คืออีกหนึ่งสถานที่ที่ดูแล้วก็สนุกเพจไหนมาก็สนุกครับ เราใช้คำว่าสนุกดีกว่า แล้วมันก็แฝงความหลอนในนั้นด้วยเฮ้ยชอบ <laughs> ชอบอ่ะดูไม่เบื่อจริงๆนะไม่รู้นะส่วนตัวนะผมดูไม่เบื่อของพี่เก่งหรือว่าของทุกคนที่เอามาเปิดอ่ะสนุกจริงๆครบรสครับนี่คือพิสูจน์ศาสตร์ขอบพระคุณ พี่เจ๋งและนิกด้วยครับผม จบแล้วครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ครับผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะนำความคิดเห็นหรือข้อติติงมาปรับปรุงครับยังไงต้องขอขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยครับที่รับชมคลิปจนถึงคลิปสุดท้ายครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องเบิร์ดพาหลอนด้วยนะครับอย่าลืมเบิร์ดพาหลอน2ด้วยนะครับเป็นการ battle คลิปไทยกับต่างชาติครับทุกคนสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยคือไลฟ์สดของผมทุกวันจันทร์อังคารพฤหัสครับเวลา 20:00 นจบเมื่อไหร่ไม่รู้มาสนุกด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ